นี่นี่เป็นภาพสดบรรยากาศสดเขตตลาดหนองแนว เดี๋ยวเราเข้าไปเลาะเบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง เอ่อ จึบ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 รอข้ามทางไปก่อน นี่จะอยู่เขตนี้เขตบ้านหนองแนวเนาะ เบื้องนั้นมาแต่สีไข่ เดี๋ยวเข้าไปในเบิ่ง ตลาดใหม่หนองแนว นี่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในจะเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวหารถถีบมาปะไว้นี่เลย อ่า เชะเชะ นี่กระเจอยู่นะ เดี๋ยวเบิ่งใส่กระเจก็ นี่เอาเมียนรถถีบรถตอนนี้ทุกคน เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านใน กว้างขวางอยู่สถานที่จอดรถ รถใหญ่รถเนี่ย เยอะๆโอ้ รถมาหลายเลยเนาะเข้ามาเรื่อยๆ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่สมควรอยู่ในเขตนี้แหละ อ้อ ไปรอเบิ่ง โซนด้านหน้า อ่า นี่ บรรยากาศสดภาพสด ปิ้งปูปิ้งปลา มะกล้วยอิหยังก็มี เข้าไปรอบเบิ่ง อ๋อ อืมน้ำปั่น ขนม ขนมจับกล้วย อ๋อด้านหลังไม้ หมักนัดหมักออ อ๋อบางร้านก็ปิดแล้วเนาะ ข้างหน้าเข้ามาเจอของกินแล้วก็เจอด่านหน่อไม้ เจอด่านเครื่องแห้ง ว้านี่ปลาหมึก ปลาหมึกเวียดนาม นี่โลเท่าไหร่
โดย
โลเท่าไหร่
หกสิบขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งหกสิบ
เออขีดหนึ่งหกสิบ
อ๋อ ตัวใดถือ
ตัวนี้ห้าสิบ ตัวนี้สิบห้า
ตัวนี้ห้า ห้าสิบสองห้า
ตัวนี้ถึกสุดสิบห้าพันตัวนี้ห้าสิบพัน
มาแต่เวียดเนาะ
ฮะ
ปลาเบ็ด
น้ำปลาป่ะ
โอ้
อ่านยังอันน้ำปลา
มานี่มาแต่เวียด
อันเดินมาแตะเวียกของเวียกเลยหวานปากเลย
อ๋อ <laughs>
นวลนวลเลยแซ่บแซ่บ
นี่หกสิบ
ตัวนี้
ขีดหนึ่งได้จากโลจากตัว
ตัวนี้เจ็ดสิบ ขีดตัวหน่อยมันได้หลายตัวใหญ่มันก็ได้น้อยอ่า
ว่า
น้ำหนักเออ ตัวนี้ห้าสิบ
ตัวนี้ห้าสิบ
ได้หลาย สองขีดมันหลายเติม
เอา
มันจะขีด
ตัวนี้ห้าสิบบ่หัดที่บ่
บ่บ่มีหัดเอาตัวนี้เนี่ยก็จำปาบางโตมีหัด
อันนี้เลย
ตัวนั้นเจ็ดสิบ
หกสิบ
นี่ห้าสิบ
<laughs> ห้าสิบ เอาขีดหนึ่งได้จากตัว
ขีดหนึ่งซ้ำนี้
ประมาณ เท่าไหร่ฮะ
อืมเอาสองขีดแล้วเนาะ
ฮะ ขีดหนึ่งตัวนี้
เอาขีดหนึ่งหวะ
ขีดหนึ่งห้าสิบเหรอ
เออ
<laughs>
เอาสองขีดแสนหนึ่ง
อ๋อ เอาเอาเอาขีดเดียว
เอาขีดหนึ่ง
ฮอดบ่
ยัง
เอ่อ ขีดหนึ่งห้าสิบพัน ปลาหมึกเวียดนาม
เอาเติมให้เจ้าเลยจ่าย
อืมขอบใจ <laughs> อืม
ใจมาเกิดขีดเครื่องมันอ่ะ
ปลาหมึกขีดหนึ่ง
เราไปสั่งน้ำผู้อื่นขีดเครื่อง
<laughs> ขอบใจ อ่า ขอบใจเด้อ เอ่อ โอ้ซี้นแห้ง ซี้นงัวซี้นหมู อ่าส่วนเบื้องหลังเป็นสวนผักเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นร้านสูงแบบนี้นั่งขายเลย ปลาแดก อ้อตอนบักใหญ่ๆ หมักแตงหมักซู <laughs> ลืมเงินทอน อ๋อนี่แม่นหยัง จานหนึ่งสาวพัน โอ้ ปิดบางร้านปิดแล้ว นี่แม่นหยัง อ๋อหน่อ หน่อไร่ ปลา <laughs> ปลาดุก ปลาดุกปลาข้อ กบอ๋อ ลิ้นไม้ อ้อกว้างเลยทุกคนเนาะเข้ามา นี่ มีสิ่งกลางอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์เบิ่ง อ่าขีดครึ่งคือเราเว้าเนาะเห็นบ่ นี่เพิ่นมีสิ่งกลางอยู่นี่ กลางตลาดเลย ตรวจสอบความโปร่งใสในตลาด ซื้อร้านอื่นซื้อหยังมาบ่นั้นก็สามารถนำมาสั่งอยู่นี่ได้เนาะ เออ อ้อใบเตย <laughs> รอเบิ่งอันนี้หน่อจานหน่อส้ม <laughs> อ้อหมากเล่นไม้ โอ้ปลาหลายเลย ว้าวปลาหนังปลามัน ปลานิล <laughs> อ่านี่ปลาหนองโลเท่าไหร่ อ๋อ ไหนขอบใจ <laughs> เดี๋ยวจัง อืมนี่ปลานิลเนาะ <laughs> เออหลายปลาใน โอ้ หลายหลาย <laughs> รอบก่อน เออ กวางเนาะทุกคนเราเข้ามาเห็นบ่ ส่วนเบื้องหลังขายผักขายหมี่ เออ กบ นี่อาหารทะเล กุ้ง โลหนึ่งแสนหกสิบพัน แสนเก้าสิบพันคือเดียวนะแสนแปดสิบ ปลาหมึกหมึกทรายแสนสี่สิบ หลายราคาเนาะ ถ้าผู้ใดมักอาหารทะเลก็ มาด้านหลังนี่เลย มี โอ้ โอ้มา ปลาใหญ่ อ๋อต้มส้มนี่สุดยอดเลย ໝາກນາວ ໝາກແຕງ ກວ້າງຂວາງ ດຽວອອກມາໂຊນເບື້ອງນີ້ເນາະ ໂອ້ ໝາກແຕງນີ້ຫຼາຍ ໝາກແຕງ ໝາກຫຸ່ງ ມະລະກໍ ອືມ ວ້າ ປູ ເຕົ່າ ອ່າ ນີ້ໂລເທົ່າໃດ ໂລເຈັດແສນ ອ່າ ຕໍ່ດ້ານເນາະ ໂລເຈັດແສນ ເຈັດແສນ ມີຜັກ ມີ ວ້າ ໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ກວ້າງຂວາງ ນີ້ແມ່ນຫຍັງ ລູກຊີ້ນ ອ້າ ມາເບິ່ງໂຊນເບື້ອງລົດຈັກອັນນີ້ ອ້າ ກວ້າງຂວາງເນາະຕະຫຼາດຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຕະຫຼາດນ້ຳງຽ້ວ ຫຼາຍຄົນໜ້າຈະເຄີຍມາເນາະ ເອົາໂລະມາ ເຂົ້າມາແຕ່ພຸ້ນທຸກຄົນ ພໍມາພີ້ <laughs> ໄດ້ອັນນັ້ນ ໄດ້ແມ່ນຫຍັງ ປາໝຶກແຫ້ງຂີດ ເອີ ຂີດ ຂີດໜຶ່ງວະ <laughs> ຂີດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາໃຫ້ຂີດເຄິ່ງເນາະ ຫ້າສິບພັນ ໂອ້ ຕະຫຼາດຕົວນີ້ດີເລີຍທຸกคน เพิ่นมี ອ່າ ຊິງ ຊິງກາງຢູ່ຫັ້ນນຳ ເພື່ອເຮົາຊື້ຢູ່ຮ້ານອື່ນແລ້ວຢ້ານບໍ່ຮອດບໍ່ແມ່ນຫຍັງປະມານນີ້ ເຮົາສາມາດໄປສັ່ງໄປຫຍັງໄດ້ເນາະ ອ່າ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ປະມານນີ້ທຸກຄົນ <laughs> ຂອບໃຈທຸกท่านที่เข้าติดตามรับชมเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขอท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ โอ้ ว่าผิดๆถูกๆแล้ว <laughs> ເອົາ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ທຸກຄົນ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງເຮົານຳ ເພື່ອເປັນກຳລັงใจในการสร้างคลิปในคลิป ในคลิปถัดไปเนาะ สบายดี.